ครับพบกับช่องเบียร์น้อยซอยตันครับผม เดี๋ยวเราคลิปนี้มาชม ความแรงของรถดั้มนะครับขึ้นบ่อครับตรงนี้นะครับ มานะครับ อู้หล่อจัดครับ บังฝุ่นหน้าหลังกลาง อู้ทรงสวยจัดครับคันนี้ ยางใหญ่หน้าหลังนะครับ มานะครับ นิ่งๆครับ ไปนะครับ ต่อไป ต่อไปครับผม เอ อาร์ สองร้อยสิบเหมือนกันครับ อืมไปแล้วครับ แก้วครับแก้ว เดี๋ยวรอชมสองสี่ศูนย์นะครับ เดี๋ยวเอารถลงไปเอาดินหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนี้ครับ พี่แบนครับ เรียกว่าสองหนึ่งศูนย์เหมือนเดิม เหมือนเลยนะครับตรงนี้ครับ ตักโดยคอมัสุ พี ซี สองร้อย รุ่นแปดนะครับน่าจะเป็นรุ่นแปด ล็อกกี้ยางใหญ่นะครับ นะครับเต็มแล้วครับ นะครับพี่แบนครับ มาครับ หักหนึ่งมาแล้ว ไปครับไปครับ ไปครับ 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 โอ้โห ไปครับ ไปครับ โอ้โห มาแล้วครับ เมกาแปลงหน้าโดมิเนเตอร์สีน้ำเงิน ไปครับพี่แบนรอดครับ เดี๋ยวรอชมคันนี้กันเลยครับ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ตัวแรงครับตัวแรงประจำทีมงานของเราเองนะครับ เรารอชมครับทางเนี่ยครับเนินๆเลยนะครับผม นี่ครับทางรถไถกำลังแต่งทางครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้องใหม่เลยนะครับผมช่องเบียร์น้อยซอยตันครับฝาก ติดตามกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับผม พูดคุยสนุกสนานกันได้ครับ ได้ครับ ใกล้แล้วครับ จะเต็มแล้ว ดินแบบ เป็นดินต่ำนะครับ ดินแข็งๆครับ ดูกล้องนะครับ รุ่นรุ่นแปดหรือเปล่าครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับผมก็ไม่ค่อย จะรู้เรื่องแมคโครสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะเป็น เอ็ม ศูนย์ หรือเปล่า จัดไปเต็มกองครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งตักครับ โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาชมครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับ